พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเลือกเอาควายไปเลี้ยงคือเก่าพี่น้องเฮานะครับ มีงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับมีทั้งแม่ลูกแม่สาวนะครับพ่อให้พี่ให้น้องได้เลือกได้ชมนะครับ เนี่ยหลังที่หลังจากที่เล่นน้ำสงกรานต์แล้วนะครับ ผู้ที่หาเงินหาคำมันนะครับก็ซื้อควายซื้อหยังให้ผู้เฒ่าเลี้ยงไว้นะครับเป็นเงินเก็บพี่น้องเฮาซ้ำราคาถูกนะครับอีกน้อยถ้าเถื่อเบิ่นราคาขึ้นมา พ่อให้เพิ่นได้ขายพ่อให้เพิ่นได้ ซื้อหมากซื้อผู้พี่น้องครับ มื้อนี้นะครับเพิ่นสิเปิดจักตัวราคาสิเป็นจังไดมาฮู้จักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้ชายครับผม วันนี้นะครับพรชัยฟาร์มนะครับมีที่เด็ดมาให้เลือกสามตัวนะครับแข็งๆนะครับเด้อ เอาไปให้พ่อแม่เลี้ยงนะครับสงกรานต์นะครับพิกัดพรชัยฟาร์มนะครับบ้านโคกสูงตำบลนาข่าอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า สาม เก้า สี่ สาม สอง ห้า แปด ไอดีไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ Facebook ครูบ้านนอกฟ้ามืดบดลครับผม
มื้อนี้สามรายการแล้วนะครับเนาะ
ไอ้ส่วนเอก ครับผมส่วนเอกสารใบหลอดเนี่ยเขามีทุกตัวนะครับเด้อเรากะเพื่อเป็นการกระชับเวลานะครับเนาะ
ครับ
เขาสินำเสนอควายไปก่อนนะครับแต่มีแท้แน่นอน
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ครับ
เอาเข้ารายการตัวแรกแหกมันเลยครับ
ตัวแรกนะครับเป็นสาวน้อยเกตประกวดนะครับตอนนี้เขากำลังเตรียมเตรียมตัวนะครับกำลังทำเนื้อทำตัวจะไปประกวดงาน อายุขอนแก่นชนบทนะครับวันที่สี่ที่ห้า
ครับผม
แต่แต่ว่า เอามาเปิดแบ่งให้ลูกค้านะครับถ้าลูกค้าสนใจ
ครับ
นะครับเป็นสาวน้อยสิบห้าเดือนลูกปังแปดริ้วนะครับผม
ครับ
ความสูงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับสามสิบเจ็ดบวกลบนะครับท้ายหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผม ไอ้ตัวนี้นะครับแม่เพิ่นเป็นลูกของเบิ่มพันล้านนะครับผม
อืม
กำลังหัดทายยืนทายางครับผม
โอ้แต่ว่าต้นโตดีนะครับเนาะ
เขาข้อดีไอ้ตัวนี้นี่กำลังเริ่มหัดให้กินหัวอาหารนะครับก็กินตามกระเนื้อของอีแก่ล่ะกินเองนะครับ
อืม
อ่ามือละถ้วย
ครับ
เกือบเกือบบ่หมด กำลังหัดครับผม
โอ้พี่น้องเฮานะครับชิ่งดีแห้งตัวนี้เนาะ ชิ่งดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับข้อยกข้อกายดีนะครับหน้าตาถือว่าได้เลยเป็นลูกสาวของป้าปังแปดริ้วนะครับ
ปังแปดเลี้ยว
แม่เพิ่นเป็น
เบิ่มพันล้าน
ลูกของเบิ่มพันล้านพี่น้องครับเบื้องหน้าตาเพิ่นหน้าสวยนะครับทางเขาเปิดกว้างพี่น้องเฮาตัวนี้อ่าอยากออกเขาเขาเพิ่นเพิ่นเขาดอได้ครับเนาะ
ครับผม เขาดอครับ
เขาอยากดออยากอยากเร็วจักน้อยพี่น้องครับเนี่ย ชั่วเขาสิบเท่าไหร่ครับสิบห้าเดือนติ
สิบห้าเดือนครับผม
สิบห้าเดือนพี่น้องครับเนี่ยต้นตัวดีมากๆเลยเอิกไงไรกว้างดีสีสันดอกเหล้าสวยเลยนะครับแข้งขาถือว่าได้การพี่น้องครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบื้องด้านถ่ายจักหน่อยได้ลำตัวยาวนะครับของป้าปังแปดริ้วแล้วก็ได้ท้ายนะครับได้ท้ายที่ม่วนกลมของเบิ่มพันล้านพี่น้องเฮาพวน
ปังแปดริ้ว
โอ้หน้าสูงร้อยสามสิบ
สามสิบเจ็ดสามสิบแปดครับ
สามเจ็ดสามแปดนะครับเนาะท้ายนี่ร้อยสี่สิบแล้ว
ครับท้าย ร้อยสี่สิบแล้วครับ
นี่นะครับ
เพิ่นเกิดจากแม่สูงร้อยสี่เจ็ดสี่แปดนะครับ
แม่ร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดพี่น้องครับโอ้ต้นโตดีตัวนี้แบงค์เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้เปิดในห้าหมื่นแปดพันบาทครับ
ห้าหมื่นกับแปดพันบาทราคาห้อง
ครับผม
นะครับให้ต่อรองได้นะครับ ไก่ๆมาเบิ่งเอาพี่น้องเฮานะครับเพิ่นส่งให้ได้คือเก่าละแต่ว่าเพิ่นส่งฟรีให้ร้อยกิโลพี่น้องครับ
ส่งฟรีกิโลส่งได้ทั่วไทย
เนี่ยแต่ว่าเพิ่นส่งได้ทั่วไทยเด้อพี่น้องเด้อ
กำลังหัด
เอาย่างหมุนเลยครับหมุนเลย อ่า นี่นะครับ
เชื่องครับเล็กน้อย กินหญ้าเก่ง ยังมาเลี้ยงกับปล่อย
โอ้สีสันป้าดเอายืนยังไงครับยืนยังไงยืน
ยังมาเลี้ยงยังมาเลี้ยงกับปล่อยเลยครับปล่อยออกหากินธรรมชาติ
อืมเบิ่งถ่ายเพิ่นเด้อพี่น้องเด้ออันนี้กำลังฝึกมั้งครับเนี่ย
กำลังฝึกครับผมกำลังฝึก
กำลังฝึกทาทายางทาเดินเนาะ
กำลังฝึก
ทายืนนะครับ
กำลังสิเปลี่ยนเนี่ย
นี่พี่น้องครับถ่ายม่วนเลยนะครับ โอ้ เป็นแม่พันธุ์ดีเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมให้เบิ่งเดี๋ยวผมให้เบิ่งข้อเพิ่นเด้อ เบิ่งข้อเพิ่นครับพี่น้องครับ
เขาคอดีครับผมพันคอหมู
โอ้ยตันจืดเลยพี่น้องเฮาสีดอกเหล้าย่างสวยนะครับได้การขนาดเลยห้าหมื่นแปดพันบาท
แปดพันบาทครับผม
ราคาห้องนะครับเนาะ
ครับ
ตามนี้บ่มี
ประกันตำนี้
เอกสารใบหลอดครบ
ครบครับผม
นะครับลูกสาวของ
ป๋าปัง
ป้าปังแปดริ้วนะครับแม่เพิ่นเป็นลูกของเบิ่มพันล้านพี่น้องเฮานะครับห้าหมื่นแปดพันบาท
ครับ
อ่าส่งฟรีร้อยกิโลส่งได้ทั่วไทย
ส่งได้ทั่วไทย
เอกสารใบหลอดครบตำหนิไม่มี
ครับผม
ไปยาวยาวเข้าคอกเลยครับบัดนี้ เดินยาวเลยเข้าคอกไปเลย โอ้หนางามพี่น้องเฮาเบิ่งเบิ่งทาเพิ่นยางเด้อพี่น้องเด้อ
กำลังหัด
ปาดขาแม่
เหยียบหอยเก่า
เนื้อตัวดีมากๆนะครับไล่นี่ตรงเปี้ยเลยนะครับพวกน่ะข้อเพิ่นน่ะปุ้ย
เหยียบหอยเก่าตลอด
แน่นอนพวกน่ะทายางเพิ่นน่ะ
ได้
เอาพี่น้องครับบัดนี้เบิ่งชุดที่สองนะครับเป็นแม่พันธุ์ทรงลูกพี่น้องครับลูกนี่เก่งแห้งพี่น้องเฮาผู้ใดหานะครับอนาคตพอพันธุ์นะครับนี่เลยพี่น้องครับขาบักย่างหลายเลยนะครับรายละเอียดมาเลยครับ
ตัวนี้เป็นชุดซื้อสองรุ่นสามนะครับผม
ซื้อสองลุ้นสาม
ไอเม่เนี่ยสูงร้อยสี่สิบสามเป๊ะเลยนะครับประกันให้เลยนะครับผมเนี่ย
ครับ
ไอลูกตัวนี้ลูกที่ลูกที่สองของเพชรลำโขงนะครับ
ครับ
สามเดือนนะครับผม สามเดือนละไอข้างหน้าเพื่อนเนี่ยสูง ประมาณเกือบร้อยอ่าร้อยสิบเซนได้ครับ
ครับ
สูงยาวดีอ่าแม่เพิ่นผสมสร้างอุดรในเดือนหนึ่งนะครับ
ป้าดลูกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวหาเจอลูกคนนี้
ลูกสองนะครับ ลูกสามสิบไป
โอ้ยลูกไหมขาหลายบักคักนะครับพี่น้องเฮา
พอพันครับผม
อืมแข้งขาใหญ่เล็บนี่ตั้งดีเนาะครับเนาะ
ครับผม
คอแข้งคอขายาวมากนะครับเป็นหยังคือได้ใส่เมาจะหน่อยครับเนี่ย
ไอฮัดเพิ่นครับผม
อืมอ๋อฮะเทียเฮาเดี๋ยวไปประกวดแม่พันธุ์ส่งลูกติ
แม่น ครับฮัดเพิ่นไว้
อ๋อ
ให้มันเชื่อง
โอ้ทางเขาเปิดกว้างพี่น้องเฮานะครับข้อใหญ่ข้อตันดีพี่น้องเฮาแต่ว่ากระดูกแข้งขานี่โพดแล้วพูดนะ
งามครับ เลี้ยงหุย
เล็บนี่ตั้งเธอเลยเลยพี่น้องครับพูดนะ อ๋ออัตลักษณ์งามแห้งเอาแม่สูงร้อยสี่สิบสาม
สี่สิบสามครับผม
ลูกที่สองเดินตามเป็นลูกชายของเพชรลำโขง
ครับ เพชรลำโขง
ในท้องเขาผสมหยังก็ครับ
ผสมสร้างอุดรในเดือนหนึ่งครับ
ช้างอุดรได้หนึ่งเดือนพี่น้องครับ
ครับผม
อ่าแน่นอนขนาดเลย อู้แม่เขาอยากสูบจังน้อยเพราะว่าลูกตัวผู้กินนมเนาะ
สู้ไปหนาครับ เพราะว่าลูกดูดนมให้ลูกลูกง่ายไปหนาแม่ก็สู้ไปหนาครับ
ครับ อืมหน้าเขามาอย่างน้อยครับ หน้าเขามาอย่างน้อยลูก
ขนาดนั้นหนู
เออโอ้หน้าเขางามเด้อพี่น้องเด้อหน้าตาดีนะครับสูงนะครับร้อยสี่สิบสามนะครับ
หนาหวาน ครับ
เนี่ยเอายางวนเลยลูกยางวนเลย
ตอนตอนเพิ่นท้องตัวนี้เพิ่นงามงามเลยครับ
เบิ่งสร้างเขาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับต้นตัวลำชิงเพิ่นพูน ไปแล้วลูกอะ
ค่อยหน่อยฮ้อน
ควายหน่อยห่อนอืมเอาพี่น้องเบิ่งพ่อสังเขปนะครับ
ครับ
อ่ารายละเอียดอีกรอบหนึงเด้อพี่น้องเด้อนะครับแม่เพิ่นนะครับสูงร้อยสี่สิบสามประกันเลย
สิบสามครับผม
ประกันความสูงนะครับแล้วก็ลูกที่สองเดินตามนี่เป็นลูกชายของ
เพชรลำโขง
อ่าเพชรลำโขงพี่น้องครับเอ่อ ลูกโตที่สามนะครับเพิ่งผสมไปเป็นสางอุดรนะครับเนาะ
ช้างอุดรหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนนะครับ ซื้อสองไปรุ่นสาม จักบาทครับ
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นแปดพันบาทครับ
สามหมื่นแปดพันบาท
ครับผม
ราคาห้องซื้อๆ นะครับ
ถือตัวละหมื่นกว่าบาท
<laughs> ป้าตัว มันประทันพ่อแยกนะครับเนาะ
ครับ
ลูกเพิ่นน้อยอยู่นะครับพี่น้องเฮา เบิ่ง
ถ้าถ้าเมียทองก็ได้อยู่หรอกครับสามหมื่นกว่า
เนาะจะได้ได้แม่ท้องนี่ก็ถือว่าได้ลูกฟรีที่เนาะ
เอา ลูกฟรีครับเพราะมันแยกลูกบ่ทันได้
เดี๋ยวขอเบิ่งถ่ายยางเพิ่นก่อน นี่เอายางเลยลูกยางยางวนแล้วก็กลับขวากไปเลย
น้ำนมดีด้วยครับผมตัวนี้น้ำนม ล้นปากเลยครับ
โอ้ใจลูกเจ๊งนี่ครับเนาะ
ประกันน้ำนมเลยครับเนี่ย
ใจลูกเจ๊งแล้วกันนมดีแห้งโอ้ฐานเต่านมบักไงเลยพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ ไปไปลูกไปเขาคอกไปไปไปเขาคอกไป ลูกงอแล้ว
เนาะเอาหาลูก
<laughs> ลูกเป็นเขาไปกองเฟี้ยงที่บัดนี้มันจะเข้าไปล่ะ เอาเห็นน้ำ <laughs> เอาพี่น้องเฮานะครับอ่ามักจังไหนโทรมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สามหมื่นเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นแปดพันบาทครับ
สามหมื่นแปดพันบาทพี่น้องครับ รุ่นสามหัวใจแม่ร้อยสี่สิบสาม ลูกตัวผู้เป็นเพชรลำโขงพี่น้องเฮานะครับ เอาพี่น้องครับบานนี้มาเบิ้งตัวสุดท้ายนะครับของรายการพี่น้องเฮา สูงใหญ่ยาวนะครับรายละเอียดมาเลยครับ
ตัวนี้นะครับเป็นเมนะครับเมพันธุ์สูงหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบวกลบนะครับผม
โอ้
ไอ้ผสมเพชรลำโขงสีเข่าสีเข่าสองรอบไปได้ครับ
ครับผม
แต่ว่าเขาติดตรวจทองนี่สองเดือน นะครับผม
ครับ
ตั้ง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 ที่ชัวร์ครับเพราะว่าคือมีประเด็นว่าไอ้เขาตรวจสี่สิบมือสามสิบกว่ามือนะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าลูกค้าเราไอ้หมอทางลูกค้าเนี่ยตรวจว่าพ่อ
อืม
ไปได้ขึ้นกันมาได้ซื้อแล้วกับมาตรวจที่บ้านก็มีอยู่ครับ
ถ้าหลังเถื่อเนาะ
แต่ว่าก็เลย เอาชัวร์ๆเลยครับสองเดือนตรวจใส่กับพ่อ
สองเดือน สองเดือนห้ายังสิตรวจให้
นะครับตรวจสองเดือนเนี่ยคือตรวจพ่อครับ
อืม เอานี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับสูงร้อยสี่สิบแปดบวกลบ
อันนี้คือ ครับผสมเพชรลำโขงไว้จะเข้าสองรอบนะครับ
เพชรลำโขงเด้อพี่น้องเด้อนะครับสีเขาสองรอบแล้วพี่น้องเฮาเป็นเป็นเป็นทองที่ใดนี่ครับเป็นทองนี่
แต่ว่า ท้องที่สองครับ
ที่สองเนาะ
แม่นครับ
โอ้
ไอ้ตอนเขาเขาเขาไอ้ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เขาจะมาเปิดแพงนะครับเด้อ
สูงเด้อพี่น้องเด้อ ครับ
ไอ้ตัวนี้จะเปิดสามหมื่นแปดพันบาทนะไปรุ่นเนาะครับ
ราคาควายไหมพี่น้องใครก็ไปหาซื้อควายหน่อยตัวนี้ เบิ่งแน่พี่น้องครับป๊าดตัว
นะครับ
สูงร้อยสี่สิบแปดพี่น้องเฮานะครับสี่สิบแปดบวกลบนะครับเนาะ
สี่สิบแปดครับผม ครับผม
ร้อยสี่สิบแปดบวกลบนะครับลูกตัวที่สองค่าทอง
ถ่ายถ่าย ถ่ายเพิ่นเกือบห้าสิบไปเด้
อืม
ถ่ายถ่ายดง
ถ่ายโรงดีเนาะ
ยังไปต่อได้อีกอยู่ครับ
สูสีห้าสิบเราพี่น้องเฮาถ่ายเพิ่นนะครับ
ขันผสมพันธุ์เราจังสี่เขาขันบ่ได้ประกันทองเขาก็สิอิงราคาเนื้อให้ลูกค้านะครับเด้อ
อืมโอ
เอา
้ พี่น้องเฮานะครับโอ้เป็นตะไคร้ก็ซื้อควายหน่อยพี่น้องครับป้าติดทองมานี่บ่เป็นสีเด้ครับพี่เนาะ
ครับกำลังเดี่ยม
อุ้ยมึงเนี่ยพี่น้องเฮา แน่นอนขนาดนะครับสามหมื่น
สามหมื่นแปดพันบาท
แปดพันบาทราคาห้องซื่อๆ
ครับผม
นะครับให้มาต่อเอาพี่น้องเฮานะครับ ป้าดเอาทวนเด้อพี่น้องเด้อ อ่าควายนะครับผสม
เพชรลำโขง
เพชรลำโขงพี่น้องครับ
จะเข้าสองรอบ
อ่าผ่านไปแล้วรอบนึง
ครับผม
สิเข้ารอบสองพี่น้องเฮาแต่สิตรวจให้สองเดือนเนาะ
ครับผม
นะครับเนี่ย ป้าดตัว สูงร้อย
ร้อยสี่สิบแปด
สี่สิบแปดบวกลบนะครับท้ายนี่เบียดเบียดร้อยห้าสิบแล้ว
ขันผู้ใด ขันผู้ใดอยากได้ทองร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จองไว้เลยครับขันทองผมจะเปิดหกหมื่นห้า
อ๋อถ้าท้องตัวท้องให้
แม่น สองเดือนเปิดหกหมื่นห้า
อ๋อแต่ว่าตอนนี้ใกล้แล้วใกล้ใกล้จะฮอดสองเดือนแล้ว
จะมาจำมาเลยครับแม่น จะเอาสองเดือนคือเลี้ยงไว้ครับสองเดือนจะเปิดสองหมื่นห้าไอ้หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าอืม
ครับเป็นราคาเปิด ต่อรองนะครับผมอยากให้ตัวทองให้ก็ได้
ครับตัวท้องให้ก็ได้
อ่าแต่ว่ากสิบวกบวกเข้าไปอีก
เพชรลำโขงนี่ทับอยู่กับเฮาครับนี่
แมนแมนครับผม
ทับอยู่กับเฮาเนาะน้ำเชื่อเฮาเองเนาะ
เพราะว่า ก่อนเขาสิตอนเขาสิทำเขาก็ตรวจไข่ก่อนนะครับ
อืมเอาพี่น้องเฮาตอนนี้คือเอาเป็นว่าราคาทองว่างเลยล่ะไป
คือขันเป็นสี่สิให้ราคาเนื้อคืออิงอิงอิงราคาเนื้อทองว่าง
ให้ราคาเนื้อไปเลยให้ราคาทองว่างไปเลยนะครับแต่ว่าผมว่ามันเกินเนื้อที่พี่น้องเฮานี่สามหมื่นต่อได้ก็สามหมื่นแปด
สามหมื่นสามหมื่นแปดครับ
โอ้ย ผมคือบอกรถขวากมาว่าวันนี้แม่
คือให้ไปเลยครับผม
ป้าตัวสามหมื่นแปดพันเด้อพี่น้องเด้อนะครับส่งฟรีให้ร้อยโล
ครับไม่เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงแล้วตัวทองพันอยากขายขึ้นในผมกับมีกำไรแน่นอน
บ่ให้ขาดทุนมั้ยครับเนี่ย
บ่ให้ขาดทุนครับเพราะว่าการเลี้ยงควายต้องมีกำไรครับ
อืม โอ้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องเนาะ
ครับผม
นะครับผู้ที่เป็นลูกค้าเฮานะครับเฮาบ่ซื้อให้ขาดทุนแม่นบ่ครับแม่นบ่
ครับผม
นี่นะครับ สามหมื่นแปดพัน เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับสูงหนึ่งร้อยสี่สิบแปดหนานะครับ
แปดบวกลบครับผม
ท้ายนี่คือสูงเกือบเบียดเบียดหนึ่งร้อยห้าสิบแล้ว
แม่นครับ
อ่าผสมเพชรลำโขงนะครับสี่สิบพันสองรอบแล้วนะครับเนี่ยรอบกว่าๆพี่น้องเฮา นี่ป๊าดตัว แน่นอนขนาดเลยเอายางหมุนเราเขาคอกเลยลูก โอ้แน่นอนตำนี้มีบ่ครับบัดนี้
บ่มีครับประกันเลยครับผม
ประกันเนาะ
ควายทุกตัววิตามินเล็กน้อยสิบอกหูสอยดังแว่งบอกหมดครับฉีดยามีฉีดยาแล้วก็เป็นเป็นบวมเดี๋ยวบอกหมดทุกตัวครับ
อืม อืม โอ้พี่น้องเฮานะครับได้การอยู่พี่น้องครับ
กำลังอ้วน
แม่นี่ผมเชียร์เด้อพี่น้องเด้อเชียร์เลยแม่นี่นะครับเอามักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดให้พี่ให้น้องนะครับโทรมาสอบถามพูดคุย
ครับ
ต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับมักแม่ลูกเอาแม่ลูก
ครับ
มักอ่าแม่สาวปกสายประกวดเอาแม่สาวนะครับมักแม่นี่ผมว่าคุ้มก็มูพี่น้องเฮานะครับ อีกรอบนะครับเบอร์โทร
เบอร์โทรนะครับพรชัยฟาร์มนะครับศูนย์ แปด เก้า สาม เก้า สี่ สาม สอง ห้า แปด ไอดีเบอร์เดียวกันนะครับ Facebook คูบันนอกฟ้ามือบโดนก้อยตุกโตเขาขายอาจจะฉีดวัคซีนยาฆ่าพยาธิให้ทุกตัวนะครับแล้วก็มีเอกสารการซื้อขายรับประกันตำหนิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ครับผมนะครับเอามักจะในยังโทรมาสอบถามนำเพิ่นนะครับทั้งรายละเอียดทั้งเบอร์โทรนะครับที่อยู่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ
ครับ
ฝากติดตามไว้อีกขอกหนึ่งพี่น้องเฮาสำหรับมื้อนี้พอไว้ส่ำนี้เท่ากันพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ